สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 8 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 277 959 นะครับผม สำหรับ 27 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 79 ล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 959 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 27 แอดมินมี 72 นะครับผม แล้วก็ 79 ตัวเน้นเลยนะครับผม 79 76 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 3 นะครับผม สำหรับวันที่ 3 นะครับผมแอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่ 2 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 9 ก็จะมี 90 91 94 แล้วก็ 96 นะครับผม สำหรับ 2 20 21 24 แล้วก็25นะครับผม สำหรับ7 7จะมี70 72 75 76นะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผมก็จะมี93 28 78นะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม จะมี99 22แล้วก็77นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม2 9 3 0 9 4 6 2 4 172 และก็ 927 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 3 นะครับผม ตุลาคม 2565 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 2 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผม 91 นะครับผม94 96 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 20 21 และก็ 25 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 7 นะครับผม 70 75 72 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ลก็จะมี 9922 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 293 624 แล้วก็ 927 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ